แนะนำสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง เรียกว่าหนานเฉาเหว่ยหรือว่าป่าช้างเหา มีผู้สนใจนำมาปลูกเพื่อ กินรักษาโรคเป็นจำนวนมาก ซึ่งหนานเฉาเหว่ยเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดจาก ประเทศแอฟริกาตอนใต้ ต่อมามีการนำเข้ามาปลูกและใช้กันอย่างกว้างขวางในประเทศจีน สรรพคุณของหนานเฉาเหว่ย ในตำราจีนระบุว่า แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย ลดอาการปวดข้อ ลดความดันเลือด ลดน้ำตาลในเลือดได้ วิธีรับประทานหนานเฉาเหว่ย ใช้ใบสดรับประทาน ชงน้ำดื่มครั้งละ สี่ถึงหก ใบ วันละ สองถึงสาม ครั้ง มีข้อห้ามใช้ในกรณีผู้ป่วยมีปัญหาเกี่ยวกับโรคไต ดังนั้นในกรณีของผู้ป่วยที่เป็นโรคไตอยู่ จึงไม่ควรใช้สมุนไพรดังกล่าวนี้ หรือต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง โดยอยู่ภายใต้คำแนะนำจากแพทย์หรือผู้ประกอบวิชาชีพที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรอย่างเหมาะสม การกินอย่างไม่ถูกต้อง ซึ่งจะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายได้นั้นก่อนใช้สมุนไพรใดๆ จึงควรศึกษาข้อมูล ให้ละเอียดรอบคอบ ถึงวิธีใช้ที่ถูกต้อง สมุนไพรทุกชนิดมีประโยชน์ หากกินให้เป็น และไม่ควรหลงเชื่อโฆษณาสมุนไพรที่โอ้อวดสรรพคุณเกินจริง รักษาได้สารพัดโรค ครอบจักรวาลก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ ตามมาได้นะครับ